ในยุคที่ถนนหนทางยังไม่ราดยาง ไฟฟ้ายังไม่เข้าถึง ผู้แสวงธรรมย่อมต้องเดินด้วยศรัทธา และความกล้าหาญ หลวงปู่แถมพระธุดงค์ผู้เงียบขรึม ท่านไม่เป็นที่รู้จักในหมู่ชนทั่วไป แต่กลับเป็นที่ครั่นคร้ามของเหล่าผีป่า วิญญาณเร่ร่อนและอำนาจลี้ลับทั้งหลาย โดยเฉพาะถ้ำน้ำหนาว ถิ่นอาถรรพ์ที่แม้แต่ชาวบ้าน ยังเอ่ยชื่อด้วยความหวาดหวั่น หลวงปู่แถม เป็นพระผู้เคร่งครัด ในวัดปฏิบัติแห่งสายพระกรรมฐาน ท่านถือกำเนิดเมื่อราวปลายยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ในเขตชายป่าทางใต้ของจังหวัดชัยภูมิ พื้นที่ที่ในเวลานั้นยังเป็นป่ารกทึบ เต็มไปด้วยช้างเสือ และเรื่องเล่าลี้ลับ มากมาย ชื่อแถมที่ผู้คนเรียกกันนั้นไม่ได้มาจากนามจริง แต่เป็นฉายาที่ชาวบ้านใช้เรียก ด้วยความที่ท่านเป็นบุตรคนสุดท้อง ในครอบครัวชาวไร่ยากจน พ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจจะมีบุตรอีก แต่กลับได้แถมมาอย่างไม่คาดฝัน จึงเรียกติดปากว่าเจ้าแถม ซึ่งต่อมาเมื่อบวชก็นิยมเรียกท่านว่าหลวงปู่แถม จนเป็นที่รู้จัก ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านไม่ได้มีความสะดวกสบาย พ่อแม่ลำบากทำไร่ไถนาเลี้ยงชีพกลางป่า หลวงปู่แถมในวัยเด็กจึงคุ้นชินกับชีวิตในธรรมชาติ อาศัยป่าเป็นครูและซึมซับความสงบความมืด และพลังของธรรมชาติมาโดยไม่รู้ตัว เมื่ออายุครบอุปสมบท ท่านได้เข้าวัดแห่งหนึ่งในสายกรรมฐาน และเลือกศึกษาธรรม ในแนวทางของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งกำลังเป็นที่กล่าวขวัญในหมู่พระป่ารุ่นใหม่ ท่านศึกษาอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมเอกในระยะเวลาไม่นาน และเลือกไม่ยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่ใดๆในวัด คนเรียนธรรมไม่ใช่เพื่อจำ แต่เพื่อเข้าใจ และละสิ่งที่ควรละ คำสอนที่ท่านมักกล่าวกับลูกศิษย์ที่พบเจอ จากนั้นท่านออกเดินธุดงค์ทันที ไม่รอแม้แต่ปีแรกจะผ่านไป เพราะจิตของท่าน ทวินหาความสงัดในป่าเขาเหนืออื่นใด บางคราวท่านพักอยู่ในวัดเล็กๆ เพื่อฝึกสติในชุมชน บางครั้งปักกลดกลางดงไม้ไร้ผู้คน เพื่อเผชิญหน้ากับจิตตนเอง ศัตรูที่แท้จริงของผู้แสวงธรรม หลวงปู่แถมมีนิสัยพูดน้อย สายตาแน่วนิ่ง นิ่งเสียจนผู้ที่ได้พบมักรู้สึกถึงอำนาจแฝงในความเงียบ บางคนกล่าวว่าเพียงแค่มองตาท่าน ใจก็เย็นลงเหมือนน้ำตกในฤดูหนาว ท่านไม่ชอบการสร้างชื่อเสียง ไม่สะสมปัจจัย ไม่เอ่ยเรื่องปาฏิหาริย์ แม้ใครถามก็เพียงยิ้ม หรือไม่ตอบเลย ชีวิตของท่านคือการฝึกอย่างต่อเนื่อง ทั้งในวัดและในป่า และนั่นเองที่ทำให้การธุดงค์ไปยังถ้ำน้ำหนาว กลายเป็นบทหนึ่งในตำนานของพระผู้ไม่แสดงตน แต่จิตของท่านกลับประกาศ ด้วยอำนาจแห่งธรรมลึกซึ้ง หลังพรรษานั้น หลวงปู่แถมเก็บกลด บาตรและของจำเป็นเพียงไม่กี่ชิ้น ห่อด้วยผ้าขาวสะอาด แล้วออกจากวัดที่ชายป่าชัยภูมิ ในยามเช้ามืด ขณะหมอกยังลอยอ้อยอิงเหนือยอดหญ้า เส้นทางที่ท่านเลือกไม่ใช่ทางหลวง ไม่ใช่ถนนลูกรัง แต่เป็นเส้นทางเกวียนร้างที่ทอดผ่านดงลึก ทางที่ไม่มีใครใช้มาแล้วหลายสิบปี ท่านมุ่งหน้าทางเหนือโดยใช้ดวงตะวัน เป็นเข็มทิศ และใช้เสียงในใจนำทาง ท่านไม่มีแผนที่ไม่มีคนบอกทาง มีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ที่จะไปให้ถึงถ้ำน้ำหนาว ซึ่งหลวงพ่อผางเคยกล่าวถึงว่าเป็นที่ผีดุ และยังไม่มีใครโปรดได้ เส้นทางธุดงค์ของท่านเริ่มจากเขตภูแลนคา ผ่านทิวเขาซับซ้อนของภูเขียว ลัดเลาะไปตามแนวเทือกเขา ก่อนจะมุ่งหน้าสู่เขตอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ บริเวณที่เต็มไปด้วยหุบเขาลำธารและถ้ำโบราณ ตลอดทางหลวงปู่แถมไม่เคยหยุดฝึกจิต วันไหนถึงที่พักเร็ว ท่านจะปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ สวดมนต์ทำวัดเย็น และเข้าฌานสมาธิจนดึกดื่น บางครั้งเสียงป่าก็ทำให้สติต้องแน่วแน่เป็นพิเศษ เสียงขู่หอนของหมาป่า หรือเสือจากแนวเขาไกลๆ เสียงกระซิบแผ่วๆ ที่ลอยมาตามลม คล้ายเสียงคน เสียงฝีเท้าบนใบไม้แห้ง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย เสียงเหล่านั้นไม่ใช่ของธรรมชาติทั้งหมด แต่เราต้องนิ่งให้ลึกกว่าเสียง หลวงปู่แถมเคยกล่าวไว้ มีอยู่ค่ำหนึ่ง ท่านหลงทางในหุบเขา ท่ามกลางสายหมอกหนาและความมืด เส้นทางแคบจนมองไม่เห็นทางเดินต่อ หลวงปู่จึงตัดสินใจหยุดนั่งบนโขดหินกลางหุบ ขณะกำลังสวดบทเมตตา เหล่านกกลางคืนก็บินวนอยู่เหนือศีรษะ ทันใดนั้นเหมือนมีเสียงคนเปล่งเสียงสั้นๆ มาจากข้างหลังว่ากลับเถิด ทางนี้ยังไม่ถึงเวลา หลวงปู่ไม่หันกลับไปมอง ท่านยกมือขึ้นพนม แผ่เมตตา แล้วกล่าวเบาๆ ถ้าทางนี้ยังไม่ถึงเวลาขอให้ทางใหม่เปิดให้เราพบ ทันใดนั้น ท่านเหลือบเห็นแสงจันทร์ส่องกระทบอ่างน้ำ เบื้องหน้า เกิดเงาสะท้อนเป็นทางเดิน ท่านจึงลุกเดินตามแสงนั้น ไปจนหลุดจากทางตันในตอนรุ่งสาง สิ่งเหล่านี้คือบททดสอบทางจิต ที่ผู้ธุดงค์แท้ต้องเผชิญ มิใช่เพียงอุปสรรคทางกาย แต่คือการต่อสู้กับมารภายใน ที่ปรากฏออกมาในรูปของธรรมชาติ ความมืด ความหิว ความหวาดกลัวและสิ่งลี้ลับ หลายคนถามว่าท่านไม่กลัวหรือ ท่านตอบเพียงว่า กลัวก็เดิน กล้าก็เดิน เพราะสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ความตาย แต่คือความหลุดพ้น และท่านก็เดินจนถึงหน้าถ้ำน้ำหนาว จุดเริ่มต้นของตำนานที่คนทั้งป่าต้องจดจำ ค่ำวันหนึ่ง ขณะดวงตะวันเริ่มลับยอดไม้ และหมอกเย็นลอยปกคลุมป่าระหว่างหุบเขา หลวงปู่แถมเดินมาถึงลานโล่งเล็กๆ ที่มีต้นยางใหญ่ขึ้นโดดเดี่ยวอยู่กลางป่า ต้นยางนั้นมีเถาวัลย์พันกันแน่น รากย้อยลงมาเหมือนแขนผี เขาแหลมของกิ่งไม้โค้งทิ่มฟ้า ดูคล้ายเงาคนเฒ่าเฝ้าสังเกตอยู่เงียบๆ ท่านเลือกปักกลดที่โคนต้นไม้ใหญ่แห่งนี้ ด้วยสังหรณ์ในใจบางอย่าง ไม่ใช่เพราะเห็นว่าสะดวกหรือปลอดภัย แต่เพราะที่นี่มีกระแสแห่งกรรม ที่ควรถูกชำระ หลังทำวัดเย็นเรียบร้อย ท่านนั่งขัดสมาธิเข้าฌานในท่าธรรมดา ไม่มีพิธีรีตรอง ไม่มีคาถาอาคมป้องกันใดๆ มีเพียงจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับบทอิติปิโส พระพุทธคุณอันเป็นเครื่องกำบังจากภัยทุกรูปแบบ ในยามค่ำคืนที่ดาวหายพระจันทร์หลับ เหลือเพียงเงาของป่าลึก เสียงแปลกประหลาดเริ่มปรากฏขึ้น กึกกึก เสียงเหมือนเท้าเปล่าเหยียบใบไม้แห้ง กึก กึก วนไปมารอบกลด กลิ่นโชยมาเบาๆ เหมือนเลือดเก่าผสมกลิ่นเนื้อเน่า คล้ายซากสัตว์ที่ตายมาแล้วหลายวัน อากาศหนาวยะเยือก แม้จะเป็นต้นฝน แต่ลมราวกับมาจากช่องเขาโลกัน ไหลบ่าผ่านผิวหนังจนขนลุกชันไปทั้งร่าง แต่หลวงปู่แถมไม่ไหวติ่ง ท่านไม่ลืมตา ไม่ยกมือป้อง ไม่เอื้อมคว้าธูปเทียน มีเพียงเสียงภาวนาแผ่วเบา อิติปิโสภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปัน โน ยิ่งสวด กลิ่นยิ่งแรงขึ้น เงาเริ่มเห็นชัดขึ้นในห้องหลับตา เงาดำรูปร่างประหลาดตัวใหญ่ แขนยาว หน้าไม่มีตา ฟันยาวเหมือนกิ่งไม้แห้ง มีหลายตนล้อมกลดอยู่และหัวเราะเบาๆ เสียงแหลมสูงฟังแล้วขนลุก แต่หลวงปู่หาได้หวั่นไหวไม่ จิตของท่านสงบนิ่งดุจศิลา เย็นเยียบดังสายน้ำในถ้ำ ยิ่งเงาเหล่านั้นแผ่พลังมืดรอบกลด จิตของท่านยิ่งสว่างขึ้นจากภายใน ทันใดนั้นมีเสียงแว่วเบาเหมือนสายลมกระซิบว่า อย่ามายุ่งกับท่าน ท่านผู้นี้มีธรรมเป็นเพลิง เราจักไหม้ จากนั้นกลิ่นเหม็นก็เบาบางลง เงาดำเริ่มถอยห่าง จนกระทั่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบในยามค่ำ เหลือเพียงเสียงจักจั่น และลมหายใจแห่งผู้ปฏิบัติธรรม รุ่งเช้า ขณะหลวงปู่ลุกขึ้นเก็บกลด ท่านเห็นรอยเท้าใหญ่ผิดธรรมชาติอยู่รอบกลด ลึกลงในดินชื้น ราวกับมีของหนักมหาศาลมายืนล้อมไว้จริงๆ ท่านเพียงยิ้มเบาๆและกล่าวว่า เขามาทดสอบเราไม่ใช่เพื่อทำร้าย หากเพื่อถามว่าธรรมในใจเรานั้นมั่นคงแค่ไหน จากนั้นท่านก็เดินต่อไป ไม่เหลียวหลังและไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้กับใครอีก หลังจากเดินธุดงค์ข้ามเขา ลัดป่าดงพงมานับเดือน หลวงปู่แถมก็มาถึงถ้ำน้ำหนาว ในยามเย็นของวันที่เมฆครึ้มคลุมฟ้า ไม่มีแม้แต่แสงตะวันลอดมา ต้นไม้รอบถ้ำยืนต้นเฉา เหมือนถูกลมหายใจของบางสิ่งดูดกลืนไปจนแห้ง ถ้ำน้ำหนาวมิใช่เพียงถ้ำธรรมดา หากแต่เป็นสถานที่ที่แม้แต่ ฤาษีในตำนานก็เคยหลีกเลี่ยง ไม่ปักกลดหรือสมาธิข้ามคืน เพราะมีตำนานว่าถ้ำแห่งนี้คือสุสานผีตายโหง ในสมัยสงครามฝรั่งเศสโยน เคยมีทหารหนีตายจากการรบ เข้ามาหลบในนี้แต่หิวตายทั้งเป็น กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน สาปแช่งถ้ำแห่งนี้ ให้กลายเป็นที่สิงสถิตของความทุกข์ทรมาน เมื่อหลวงปู่แถมมาถึง ท่านเดินพิจารณารอบถ้ำด้วยจิตนิ่ง เสียงในใจกล่าวว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคน แต่เป็นที่ของกรรม แทนที่จะลังเลท่านกลับปักกลดอยู่หน้าปากถ้ำท่ามกลางสายลมหนาว ที่พัดเอากลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นสนิมเลือดเก่า ลอยมาแผ่วเบา พระอาทิตย์ลับฟ้าอย่างรวดเร็วผิดธรรมดา ความมืดเข้าปกคลุมเร็วกว่าที่ควรจะเป็น คืนนั้นยังไม่ทันได้เริ่มทำวัตรเย็น เสียงแปลกๆก็ดังขึ้น เสียงผู้หญิงร้องไห้เหมือนเจ็บปวดจากบาดแผล เสียงผู้ชายคำรามดังขาดใจ บางครั้งก็มีเสียงตะโกนเรียกชื่อว่า แถมเจ้ามาใยในถิ่นคนตาย ท่านไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อย กลับสวดบทอิติปิโส พร้อมแผ่เมตตาออกไปรอบทิศ จิตของท่านแน่วแน่ดุจเสาหิน ไม่สถานแม้เสียงจะโหยหวนแค่ไหน ตลอดทั้งคืน เงาดำรูปมนุษย์จำนวนมากวนเวียนรอบกลด บางเงาเหมือนคนแขนขาดหน้าเละ บ้างเหมือนร่างที่ไม่มีหัว บ้างเหมือนทหารใส่ชุดเก่า เดินลากเท้าอย่างอาฆาตพยายามจะเข้ามาใกล้กลด แต่ไม่อาจเข้าเขตได้ มีเสียงหนึ่งแหลมสูง ดังขึ้นเหนือเสียงอื่นๆทั้งหมด เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่นี่ของพวกข้า พวกเจ้าธรรมะไม่มีอำนาจในที่แห่งนี้ ทว่าหลวงปู่แถมยังคงนั่งนิ่ง ดวงจิตไม่หวั่นไหว สวดเพียงสั้นๆ ด้วยน้ำเสียงเบา แต่มั่นคง ธรรมะไม่แย่งที่กับใคร ธรรมะเพียงแผ่แสงให้มืดได้มองตน ทันใดนั้น ลมแรงจัดก็โหมเข้าปะทะกลด เสียงเหมือนฟ้าร้องใต้ดินดังสนั่น เงาดำเริ่มสลายเป็นกลุ่มควัน ช้าๆ ราวกับถูกแสงภายในของท่านหลอมละลาย เมื่อรุ่งเช้า ทุกอย่างเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงนกร้องอ่อนๆ เหมือนป่าที่เคยหวาดกลัวนั้นได้รับการชำระ ที่พื้นหน้ากลดมีเศษผ้าขี้ริ้วสีทหารเก่าขาดขาด วางอยู่พร้อมกับหัวกระสุนสนิมเขียว ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน แต่หลวงปู่แถมเพียงแค่พนมมือแล้วกล่าวเบาๆ ไปเถิดพวกเจ้าได้พบทางแล้ว คืนที่สามในถ้ำน้ำหนาว อากาศเย็นจัด จนเหมือนมีน้ำค้างแข็งเกาะตามขอบผนังถ้ำ เสียงวิญญาณที่เคยโหยหวนในสองคืนแรกเริ่มลดลง แต่กลับแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบอึมครึม หนักแน่น เหมือนความโศกสันของวิญญาณ หลายร้อยดวงที่รอการปลดปล่อย หลวงปู่แถมนั่งสมาธิ อยู่ใต้ต้นไม้หน้าปากถ้ำเหมือนทุกคืน คราวนี้ขณะแจ่มในสมาธิ กลับปรากฏนิมิตแจ่มชัดราวความจริง ภูเขาเบื้องหน้าเปิดออกเป็นลานหินสีดำกว้าง และตรงกลางลานนั้น มีชายชราคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว ผิวดำซีด ผมยาวประบ่าหน้าตาทั้งสงบทั้งเศร้า ชายชรานั้นมาก้มกราบหลวงปู่ด้วยความอ่อนน้อม แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงแหบพร่าแต่หนักแน่น ท่านผู้มีธรรม ข้าคือผีเจ้าถ้ำแห่งนี้ ผู้ดูแลดวงวิญญาณที่ยังติดอยู่กับบ่วงกรรม ผู้น้อยทั้งหลายที่ออกมาก่อกวนมิใช่ด้วยอาฆาต แต่เพราะร้องขอ ขอท่านได้โปรดเมตตาแผ่บุญ แผ่ธรรมให้เขาได้พ้นจากเวรเถิด หลวงปู่พนมมือขึ้นอย่างสงบนิ่ง ก่อนที่ภาพนิมิตจะเลือนจางไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจเย็นของป่า และกลิ่นดอกไม้ป่าจางๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ตื่นขึ้นมาในเช้ามืด ท่านมิได้รีบร้อนออกเดินทาง หากแต่ตั้งกลดอยู่หน้าถ้ำต่ออีกเจ็ดคืน ด้วยเจตนาอันแน่วแน่ เพื่อโปรดวิญญาณอย่างเงียบงัน ตลอดเจ็ดคืนนั้น หลวงปู่แถมไม่ออกบิณฑบาต ไม่พูดกับผู้ใด ไม่แม้แต่หุงข้าว ท่านใช้เพียงน้ำจากลำธาร และพลังใจเป็นเครื่องดำรงขัน มันสวดบทพุทธคุณ อิติปิโสภควา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่มีรูปและไม่มีรูป ในค่ำคืนที่ห้าเอง เสียงลมรอบถ้ำเริ่มแปรเป็นบทสวดสาธยายเบาๆ เสียงนั้นมิใช่ของหลวงปู่ แต่คล้ายเป็นเสียงเหล่าดวงจิต ที่เริ่มร่วมภาวนากับท่าน บ้างฟังคล้ายเสียงทหารร้องสวด บ้างคล้ายหญิงชราคร่ำครวญปนเสียงบทสวดเมตตา คืนที่หก หลวงปู่เห็นแสงเรืองรองเบาๆ ลอยออกจากปากถ้ำในเวลาตีสาม แสงเหล่านั้นคือเงาจิตของเหล่าดวงวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว ค่อยๆลอยขึ้นท่ามกลางท้องฟ้าสีดำสนิท จนถึงคืนที่เจ็ด ไม่มีเสียงไม่มีเงาไม่มีพลังมืดใดๆ มีเพียงความสงบ ที่ปกคลุมไปทั่วทั้งถ้ำ เสียงน้ำหยดในผนังถ้ำ ดังกังวานราวระฆังวัดในยามวิกาล แม้แต่ต้นไม้รอบถ้ำก็ออกดอกเล็กๆสีขาว เหมือนธรรมชาติยิ้มรับความเปลี่ยนแปลง รุ่งเช้าหลวงปู่ลุกขึ้น เก็บกลดอย่างเงียบๆท่านไม่พูดอะไร เพียงเอามือจับพื้นดินหน้าถ้ำแล้วกล่าวเบาๆ ธรรมะไม่ขับไล่ผี แต่ธรรมะพาเขาไปที่ที่เขาควรอยู่ แล้วท่านก็เดินจากไป เหมือนสายลมในฤดูแล้งแผ่วเบา แต่แฝงพลังที่ลบรอยร้อนรุ่มของอดีตได้หมดสิ้น ชาวบ้านในละแวกนั้นเล่าตรงกันว่า ก่อนหน้านี้หากเดินผ่านถ้ำแห่งนี้ในระยะร้อยเก้า จะรู้สึกเย็นวูบเสียงในหูจะอื้อ ราวกับโดนดูดเข้าไปในความมืด บางคนถึงกับเป็นไข้หนาวสั่น หรือเพ้อฝันว่ามีคนเรียกชื่อขณะหลับ แต่หลังจากหลวงปู่แถมมาโปรด สิ่งเหล่านั้นเริ่มหายไปอย่างลึกลับ วันหนึ่งกลุ่มชาวบ้านหาของป่าเดินผ่านหน้าถ้ำ ต่างพากันหยุดยืนงุนงง เพราะรู้สึกว่าอากาศบริเวณนั้นเปลี่ยนไป กลิ่นอับที่เคยโชยกลับหาย กลายเป็นกลิ่นดอกหญ้าป่าอ่อนๆ ราวกับมีสายลมแผ่วพัดผ่านต้นไม้ด้วยความอ่อนโยน บางคนกล้าพอที่จะลองเดินเข้าไปใกล้ ปรากฏว่าจิตใจไม่รู้สึกหนักอย่างแต่ก่อน ตรงกันข้ามรู้สึกสงบ เหมือนกำลังอยู่ในวัดป่า หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หนึ่งในชาวบ้านชราเล่าว่า คืนนั้นฉันฝันเห็นพระแก่ๆนั่งบนแผ่นหินในถ้ำ ท่านนั่งนิ่งๆ มีแสงทองเปล่งออกจากร่าง เงาดำที่เคยวงเวียนก็พากันถอยหนี ท่านไม่ทำอะไรเลย แค่แผ่แสง ตอนตื่นขึ้นมาฉันรู้ทันทีว่าเขาสงบแล้ว ข่าวเรื่องการมาปักกลดของหลวงปู่แถมแพร่ไปถึง หลวงพ่อในท้องถิ่นพระอาวุโสผู้เคยเดินธุดงค์ผ่านถ้ำแห่งนี้ในอดีต และเคยเตือนศิษย์ทุกองค์ไม่ให้เข้าใกล้ เมื่อได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นท่านพูดเพียงสั้นๆ ว่า ถ้ำนี้เคยดุมาก แต่เมื่อหลวงปู่แถมมานั่งกรรมฐาน ทุกสิ่งเปลี่ยนไปสิ้น ไม่ใช่เพราะท่านปราบผีด้วยอาคม ไม่ใช่เพราะท่านขับไล่วิญญาณด้วยไสยศาสตร์ แต่เพราะจิตอันบริสุทธิ์ของท่านนั้น แรงกล้ายิ่งกว่าฤทธิ์ใดๆ พุทธคุณในใจหากแน่วแน่ สงบ และบริสุทธิ์ ย่อมทำให้สิ่งที่มืดคลี่คลายเอง กล่าวกันว่า แม้กระทั่งสัตว์ป่าที่เคยเลี่ยงถ้ำแห่งนี้ ยังเริ่มมาอาศัยใกล้ปากถ้ำเช่นฝูงเก้งกระรอก และนกป่าตัวเล็กๆ เหมือนถ้ำที่เคยเป็นแดนตาย กลับกลายเป็น สถานที่พักใจ และชื่อของหลวงปู่แถม ก็เริ่มถูกกล่าวถึงอย่างเคารพ แม้ท่านเองจะไม่เคยบอกใครว่าทำอะไรลงไป ธรรมะของท่านไม่ต้องพูด แต่ส่งผลโดยไม่ต้องบอก ไม่นานนัก หลังจากที่หลวงปู่แถมละถ้ำไปเงียบๆ ตามวิสัยของพระธุดงค์ผู้ไม่ยึดถิ่น ชาวบ้านละแวกอำเภอ น้ำหนาว ก็เริ่มพูดถึงเรื่องแปลกที่เกิดขึ้น จากสถานที่ที่เคยไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ กลับกลายเป็นพื้นที่สงบเย็นประหลาด จากถ้ำผี ก็เริ่มถูกเรียกกันในหมู่คนเฒ่าคนแก่ว่าถ้ำสงบ บางคนเรียกว่าถ้ำธรรม เพราะกลิ่นธรรมะยังคงอบอวลแม้ไม่มีใครอยู่ ชื่อของหลวงปู่แถมเริ่มถูกเอ่ยถึงในวงเล็กๆ ของพระกรรมฐานสายวัดป่า ว่าเป็นพระผู้มีจิตตั้งมั่นในธรรมอย่างแท้จริง ผู้สงบปีศาจด้วยความเมตตาไม่ใช่อาคม ไม่มีวัตถุมงคล ไม่มีพิธีกรรม ไม่มีเสียงเป่าประกาศ มีเพียงกลดบาทและบทสวดจากใจอันบริสุทธิ์ พระสายกรรมฐานที่เคยหลีกเลี่ยงถ้ำน้ำหนาว ก็เริ่มพูดถึงกรณีของหลวงปู่แถมด้วยความเคารพ ในยุคที่พระหลายองค์แสวงบุญด้วยชื่อเสียง ท่านผู้นี้กลับแบกธรรมไปโปรดโดยไม่บอกใคร บางวัดเชิญท่านมาแสดงธรรม แต่ท่านปฏิเสธด้วยคำพูดสั้นๆ ทำไม่ต้องพูดมาก ต้องทำให้มาก ในหมู่ชาวบ้าน มีคำเล่าขานคล้ายตำนานว่า ในคืนที่ท่านสวดเมตตาครั้งสุดท้าย แสงสีทองได้ลอยออกจากปากถ้ำขึ้นสู่ฟ้า หลายคนเชื่อว่า นั่นคือดวงจิตหลายร้อยที่พ้นจากบ่วงกรรม เด็กบางคนยังฝันเห็นพระแก่แก่หน้าสงบ เดินอยู่กลางป่าแล้วพูดว่า จงอย่ากลัวในที่มืด ถ้าจิตเราเป็นแสง หลังจากนั้น ชาวบ้านเริ่มตั้งศาลเพียงตาไว้หน้าถ้ำเพื่อแสดงความขอบคุณต่อวิญญาณเจ้าถ้ำและต่อพระผู้โปรดให้สงบ ภาพของหลวงปู่แถมจึงไม่ใช่แค่ พระที่ธุดงค์ผ่านอีกต่อไป แต่กลายเป็น พระผู้มีญาณกล้าผู้ที่เอาชนะพลังเงามืดได้ด้วยพุทธคุณไม่ใช่อำนาจลึกลับ และข่าวนั้นก็ค่อยๆ แพร่ไปไกลกว่าป่าและภูเขา สู่บ้าน สู่เมือง สู่ผู้ศรัทธาที่เฝ้าคอยฟังเรื่องราวของพระผู้ปฏิบัติเพื่อผู้อื่นโดยไม่กล่าวถึงตนเอง หลังจากที่ความสงบกลับคืนสู่ถ้ำน้ำหนาว และชื่อของท่านเริ่มเป็นที่เล่าขาน หลวงปู่แถมไม่ได้อยู่เพื่อรับคำสรรเสริญ หรือฟังเสียงชื่นชม ท่านเก็บกลดหิ้วบาตรสะพายย่ามเก่าๆเดินหายเข้าแนวป่าทางทิศเหนือ ในยามเช้าที่หมอกยังหนาแน่นเหมือนม่านกรรมที่ยังต้องโปรด ไม่เอ่ยแม้แต่คำเดียวว่าจะไปแห่งหนตำบลใด ไม่บอกว่าจะกลับเมื่อไหร่ ไม่มีจดหมาย ไม่มีลูกศิษย์ห้อมล้อม มีเพียงรอยเท้าเปล่าบนดินชื้น ที่ถูกลมกลบหายไปในไม่กี่อึดใจ ก่อนจะออกเดิน ท่านได้พบสามเณรน้อยผู้หนึ่ง ซึ่งตามมาสอบถามด้วยความเป็นห่วง ศิษย์ผู้นั้นถามด้วยแววตาเต็มไปด้วยความศรัทธา หลวงปู่จะไปไหนครับ หลวงปู่เงียบอยู่นานก่อนจะหันกลับมายิ้มบางๆ แล้วกล่าวเพียงถ้อยคำเดียว ที่สามเณรจดจำไปชั่วชีวิต ผู้ถือไฟไม่จำเป็นต้องบอกว่าไปจุดที่ใด แค่เดินไปในที่มืดก็พอแล้ว จากนั้นท่านก็เดินหายไปในแนวเขาเงียบๆ เหมือนเงาลม คำกล่าวของท่านในคืนนั้น กลายเป็นคติธรรม ที่ถูกจารไว้ในใจของผู้คนจำนวนมาก ไม่ใช่เพียงเพราะถ้อยคำเรียบง่าย แต่เพราะมันออกมาจากผู้ที่ถือธรรมะเป็นแสงจริงๆ ผู้ที่ไม่ได้เดินเพราะอยากไปถึง แต่เดินเพื่อส่องทางให้ผู้อื่น ไฟแห่งธรรมไม่เปล่งเสียง แต่มันส่องไกลโดยไม่ต้องอวดแสง นับจากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครพบหลวงปู่แถมอีกเลย มีเพียงข่าวเล่าลือว่า มีพระชรารูปหนึ่ง มักนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แล้วป่านั้นก็มักกลายเป็นที่สงบในไม่กี่วันหลังจากนั้นเสมอ เรื่องเล่าของหลวงพ่อแถมจบลงแล้ว ขอความเมตตาจากท่านผู้ฟัง กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจ และท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าชาวบ้าน และตำนานพื้นบ้าน เอวังด้วยประการฉะนี้